ไม่คิดว่าจะเห็นผลเร็วขนาดนี้
แค่สองเดือนที่ผ่านมาก็เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ
มันได้เยอะกว่าที่เราคิดมากๆเลยอ่ะมันคุ้มค่ามากมันเหมือนให้โอกาสในการเกษียณเราเลยอ่ะ
ถ้ามีหุ้นสักสิบตัว ตอนนี้ผมกล้าพูดเลยว่าของผมเขียวไปแล้วเก้าตัว สิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยมันไม่เหมือนกับคนอื่นที่ผมเรียน
รู้ลึกรู้จริง มีประสบการณ์จริง สามารถถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจได้แบบง่ายๆ
สอนตั้งแต่แบบวิเคราะห์คุณภาพของกิจการดูงบการเงินสอนประเมินมูลค่าหุ้นหาค่า margin of safety ที่แบบเซียนหุ้นเก่งๆใช้มันมันง่ายนิดเดียวเองอ่ะผมว่าครบในสิ่งที่จำเป็นเลยอะครับ
การที่เราคำนวณความถูกแพงของหุ้นได้ มันทำให้เรามีความมั่นใจ แล้วเราสามารถซื้อหุ้นได้ในราคาที่มันลดกว่าราคาปกติ ซึ่งโอกาสในการขาดทุนมันก็จะน้อย โอกาสที่จะได้กำไรมันก็มากขึ้นครับ
โดยเฉพาะจุดเด่นเลยก็คือการอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนผมอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายเลย แต่อาจารย์ประภาสสามารถย่อยเรื่องที่มันยากๆมาให้เราอ่านแค่ห้านาที
เขาจะมีตารางในการคำนวณงบให้ด้วยว่าเราจะต้องคำนวณงบแบบไหนแล้วก็ใส่อะไรลงในการคำนวณบ้างซึ่งมันละเอียดพอสมควรถ้าไม่ได้เรียนนะคิดเองไม่ได้ แต่ถ้าเราคำนวณเองได้เนี่ยเราก็จะเลือกหุ้นได้ถูกต้องมากกว่าค่ะ
ในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ตัวครับ เราก็คงไม่มีเวลาที่จะอ่านมันทุกตัวครับ แต่ว่าถ้าเรามีวิธีนี้ทำให้เราเนี่ยดูหุ้นได้หลายตัวมากขึ้น ประหยัดเวลาเลือกหุ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ชอบที่แบบมันดูเป็นการเวิร์กช็อปแล้วก็ลงมือปฏิบัติเลยทันที
มีกิจกรรมที่ต้องทำเป็นกลุ่มลองลงมือทำนะครับ มีการบ้านที่ต้องแบ่งกันทำก็ช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้น
ได้ลงมือทำจริง มีการคัดคุณภาพของหุ้นจริงๆ
เรียนแล้วมา manage port ของเราเองได้ว่าเราเนี่ยจะมีหุ้นแข็งแกร่งกี่ตัวหุ้นเติบโตกี่ตัวมีความรู้เพิ่มขึ้นว่าในแต่ละหุ้นเนี่ยมีความเติบโตอย่างไงแล้วก็งบของเขาเป็นแบบไหนวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของหุ้นในแต่ละตัวเป็นแบบไหน
หลังจากเรียนจบจะมี Member Group ข้อดีของมันก็คืออาจารย์ประภาสจะมาไลฟ์หุ้นน่าสนใจถูกๆ อารมณ์คัดหุ้นนางฟ้าครับ หุ้นดีในราคาที่เหมาะสม สามารถซื้อลงทุนได้มาแนะนำเรา
สมมติว่าเราวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ เราอ่านงบการเงินแล้วเราเจอปัญหา ยังสามารถถามอาจารย์ต่อได้ เริ่มมีความสุขกับการลงทุน เริ่มไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ ไม่ต้องสนใจหุ้นได้เลย ผมไม่ต้องไปนั่งดู ผมรู้ว่าผมซื้อในราคาที่ถูกแล้ว
ไม่ต้องซื้อซื้อขายขายไม่ต้องมานั่งดูหุ้นทุกวันทำงานอะไรของเราไป พี่ชอบสไตล์เนี้ยเรามีความเข้าใจในการซื้อขายมากขึ้นเนี่ยค่าคอร์สที่เราเรียนไปเนี่ยพี่ว่าทุกคนน่ะได้คืนหมดแล้ว
ที่จริงมันก็เกินความคาดหมายเพราะว่าตัวที่ที่เลือกไว้อะค่ะก็ตอนนี้ก็เติบโตแค่สองเดือนที่ผ่านมาก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ
หุ้นบางตัวก็เริ่มสะท้อนราคาของมันแล้วได้ตามเป้าแล้วครับ
ไม่คิดว่าจะเห็นผลเร็วขนาดนี้ ถ้าเทียบตัวเลขนี้ก็คือ ก็ก็ก็ค่าคอร์สอะคืนมาแล้วอะ
คือถ้าผมไปศึกษาความรู้พวกนี้เองเนี่ยผมก็ไม่รู้จะต้องใช้เวลานานสักแค่ไหน เพราะว่าเราลงทุนแค่ แปด วัน แต่มันใช้ไปได้ใช้ไปได้เป็น สิบ สิบ ปีนะครับมันมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ
จบมาเนี่ยผมกล้ารับประกันว่าคุณมีความรู้พอที่สามารถลงทุนในหุ้นได้
ผมคิดว่าการลงทุนมันเป็นสิ่งที่จำเป็น เรามีความรู้เรื่องการลงทุนติดตัวไว้เนี่ยเราใช้ได้ตลอดชีวิต อย่าลืมนะเพราะตอนเกษียณเนี่ยไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วเราหยุดการลงทุนนะ เกษียณแล้วเรายังต้องลงทุนต่อ อาจจะต้องลงทุนถึงตายด้วยซ้ำ
สิ่งที่พี่ภาสสอนอ่ะมันมูลค่าสูงมากอ่ะแต่ขณะที่ค่าคอร์สถือว่าถูกมากๆเลยอ่ะ มันเหมือนให้โอกาสในการเกษียณเราเลยอ่ะ